สวัสดีครับพบกับครูกอล์ฟเด้อจ้าสำหรับในคลิปนี้ครับครูกอล์ฟก็จะมานำเสนอสื่อสาระดีๆนะครับที่เป็นประโยชน์กับทั้งตัวนักเรียนแล้วก็ในส่วนของผู้ที่สนใจในเนื้อหาของรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้ครูกอล์ฟจะมานำเสนอในเรื่องอะไรนั้นไปติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลย หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั้นนะครับความหมาย ง่ายๆเลยก็คือเป็นข้อมูลในอดีตที่ยังปรากฏให้เห็น และนำมาใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และหาข้อสรุปที่ใกล้ความจริงให้มากที่สุด ซึ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เราได้เห็นนั้น นะครับเราก็คงอาจจะคิดไปกันในเรื่องของ เฮ้ยมันมีโบราณสถานมันมีโบราณวัตถุ นะมันมีพระพุทธรูปนู่นนี่นั่น รวมไปถึง ตำราต่างๆแต่ในทางวิชาประวัติศาสตร์แล้วเขาจำแนกประเภทของประวัติศาสตร์ไว้ดังนี้ครับ ในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็จะกล่าวถึงในเรื่องของ แหล่งข้อมูลของหลักฐาน นี่ก็เป็นประเภทหนึ่งของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ต่อมาก็คือ ลำดับความสำคัญของหลักฐาน นี่ก็เป็นการจำแนกหลักฐานทางประวัติศาสตร์อีกข้อหนึ่ง เราไปดูกันในส่วนของข้อแรกครับ ข้อแรกก็คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จำแนกจากแหล่งข้อมูล นะครับของหลักฐานซึ่งจะแบ่งออกเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นลายลักษณ์อักษรกับไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ให้ทุกท่าน นะครับนึกง่ายๆเลยว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ก็จะแบ่งออกเป็นพวก พงศาวดาร ตำนาน นะครับหรือว่าจดหมายเหตุต่างๆที่มีการจดบันทึกณขณะนั้นหรือจดขึ้นภายหลัง นั่นก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ก็ง่ายเช่นเดียวกันครับ ให้นึกถึงพวกวัตถุต่างๆยกเว้นศิลาจารึก ศิลาจารึกชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นการจารึกดังนั้นเป็นการจารึกตัวอักษร นะครับหลักฐานที่ไม่เป็นอักษรนึกถึงพวกโบราณสถานต่างๆเลยโบราณวัตถุต่างๆนะครับนี่ก็คือในส่วนของ แหล่งข้อมูลของหลักฐานนะครับซึ่งแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองครับ ต่อมาก็คือลำดับความสำคัญของหลักฐาน ลำดับความสำคัญของหลักฐานก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทอีกเช่นเดียวกันก็คือ 1. หลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานขั้นปฐมภูมิ 2. ครับหลักฐานชั้นรองหรือ หลักฐานขั้นทุติยภูมิ ในหลักฐานชั้นต้นนะครับหรือขั้นปฐมภูมินั้นให้นึกถึงหลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆหรือเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นั้นๆ ต่อมาครับหลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานขั้น ทุติยภูมิ เป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในเรื่องของการจดบันทึก ไม่ว่าจะเป็น พงศาวดารที่เขียนขึ้นในภายหลัง ตำนานที่เล่าต่อกันมาและมีการจดบันทึกบ้าง รวมไปถึง บทความทางวิชาการและหนังสือเรียนทางประวัติศาสตร์ที่นักเรียนทุกๆคนได้เรียนกันนะครับ ดังนั้นแล้ว ลำดับความสำคัญของหลักฐานที่จำแนกหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็จะแบ่งเป็น 1. หลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานขั้นปฐมภูมิ 2. หลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานขั้นทุติยภูมินั่นเองครับ
ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับครูกอล์ฟด้วยเด้อจ้า